หน้าสาวใจเด็ดอยู่ที่อุบลคุณผู้ชม
ครับ
ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กใครมันบุกเข้ามานะตื่นมาปะเลยฮะป้ากับโจรที่เข้ามามาลักทรัพย์
นี่ฮะ
ยามวิกาลมาเอาตีสี่ครึ่งอ่ะแล้วเธอทำยังไงวิ่งตามสิ
โอ้โฮ
จะวิ่งไปถึงไหนตามไปถึงไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันช่วงหน้าครับ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดงานใหญ่บัญชี Happy Farm Fair ส่งฟาร์มสุขรับปีใหม่แบบยั่งยืน นำเสนอโอกาสใหม่ในวงการอุดมศึกษา นำร่องต้นแบบ Sustainable Business Model ให้กับสังคม พร้อมเปิดตัว CBS Application ต้นแบบการเชื่อมโยงเกษตรกรสู่รั้วมหาวิทยาลัย
เกิดจากสูตรโมเดลของนิสิตเอง แล้วก็มีส่วนร่วมกับนะครับนักเกษตรกร ทั้งหมดนี้นะครับคือเป็นการขานรับนโยบายของกระทรวงอวที่สำคัญนะครับ เอาไปใช้พัฒนาให้นิสิตได้รับประสบการณ์จริง